ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถือว่าจบกันรวดเร็วสำหรับศึกไฟท์ไนท์นัดที่ 33 ที่เพิ่งจบไปเมื่อเช้าที่ผ่านมา พร้อมกับประเด็นดราม่ารองคู่เอกระหว่างชาโด้สิงห์มาวินกับมูฮัมเหม็ด ยูเนส ลาบา นักมวยจากแอลจีเรีย หลังจากที่นะครับทางด้านชาโด้นั้นเนี่ย หลังจากเบิ้ลแข้งสวยๆ สามแข้งแบบหนักๆ เน้นๆ นะครับ ขวาท่อนสูงของชาโด้เนี่ยเข้าไปที่ลาบาแบบเต็มๆ จนลาบานะครับออกอาการ และก็ทางด้านชาโด้นั้นเตรียมพร้อมที่จะขย้ำนะครับ ประเคนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกเพื่อเสิร์ฟให้ลาบา และในจังหวะที่กำลังเข้าไปขย้ำนะครับ นิ้วโป้งของชาโด้นะฮะ ได้เข้าไปจิ้มลูกตาของลาบา จนทางด้านลาบานะครับทรุดลงไปนอนกับพื้น และก็ทางด้านชาโด้นั้นโบกไม้โบกมือนะครับว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำผิดกติกา ไม่ได้ใช้นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อทางด้านโอลิเวอร์ คอร์ตเนี่ยได้เข้ามาดูอาการ และก็พาไปให้แพทย์สนามนั้นดูตานะครับ จนในที่สุดทางด้านแพทย์สนามนะครับได้คุยกับลาบา และก็ลาบาเองก็บอกว่าน่าจะชกต่อไม่ได้ เพราะมันมองไม่ชัดอะไรประมาณนี้ และก็แพทย์สนามประเมินอาการ แล้วก็ถามนักมวยแล้วนะเนี่ย ก็เลยนะครับยุติการแข่งขันไม่มีผลการตัดสิน เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุนิ้วจิ้มตาระหว่างชก ซึ่งน่าเสียดายแทนชาโด้มากๆ เลยกลายเป็นประเด็นในจังหวะนั้นนะครับว่าลาบาเนี่ยเจอนิ้วจิ้มตาจริงๆ หรือว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเจ้าตัวมองแล้วว่ายังไงยังไงก็ไม่รอดสู้ลงไป บวกกับจังหวะจิ้มตาด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนั้นเนี่ยให้กรรมการเข้ามายุติการชก ซึ่งเป็นความคิดเห็นของแฟนมวยหลายคนนะครับ มองว่าลาบาน่าจะใจไม่สู้ใจมด และอาจจะโดนอาวุธของชาโด้ ขืนนะครับสู้ต่อไปนั้นอาจจะทำให้เสียสถิติได้ แต่อย่างว่านะครับอุบัติเหตุเนี่ยยังไงก็เกิดขึ้นได้ และสิ่งสำคัญก็คือนิ้วของชาโด้เนี่ยหลังจากที่ผมเข้าไปดูรีเพลย์หลายรอบ และผมเองก็เป็นแฟนคลับชาโด้ ก็อยากจะให้น้องมันนะครับสามารถเอาชนะน็อกลาบาให้ได้ เพื่อที่จะได้นำเงินนี้เนี่ยไปรักษาคุณแม่ให้หายป่วยจากมะเร็งนะครับ เอาใจช่วยเต็มที่ หลังจากที่ยกแรกนะครับชาโด้นั้นส่งลาบาให้กรรมการนับ 8 นะครับ เชื่อว่ายก 2 เนี่ยน่าจะปิดเกมได้ แต่ดันมาเกิดปัญหาในลักษณะนี้ก่อน ก็เสียดายแทนชาโด้ และเราก็ดูนะครับว่าลาบานั้นเนี่ยโดนนิ้วจิ้มจริงๆไหม ซึ่งก็โดนนิ้วโป้งจิ้มเข้าไปจริงๆนะครับ และก็ในช่วงจังหวะที่แพทย์สนามส่องไฟฉายไปที่ตาของลาบาก็เห็นว่าตาลาบานั้นนะครับมีลักษณะก็คือห้อเลือดอยู่ในตา ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยมีอุบัติเหตุในลักษณะประมาณนี้ มันเจ็บจริงๆนะฮะ มันมองไม่เห็นเหมือนตามันใช้ไม่ได้เลย ก็เข้าใจลาบานะครับ แต่มันก็จะมีประเด็นเปรียบเทียบในคู่ของวลาดิเมียร์ กุสมินกับ โคโรดี้นะครับซึ่งคู่นั้นเนี่ยโคโรดี้เจอนิ้วจิ้มไปเนี่ยจังๆเหมือนกันนะครับแต่โคโรดี้นั้นยังแข็งใจสู้กับกุสมินจนครบยกนะครับไม่ยอมที่จะยุติการชก ซึ่งมันก็แล้วแต่นักมวยนะครับอยู่ที่ว่านักมวยคนนั้นเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อเราก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่อยากจะไปว่านักมวย และตัวผมเองก็เคยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะประมาณนี้เข้าใจดีนะครับว่าเวลาที่มันโดนจิ้มเข้าไปเต็มๆเนี่ยส่วนตัวโดนสายไฟนะฮะฟาดเข้าไปที่ตาเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยนะครับน่าจะเป็นลักษณะเดียวกันก็ไม่ว่ากันนะครับยังมีโอกาสอื่นอีกแต่โดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชาโดสิงห์มาวินเนี่ยเหนือกว่าลาบาพอสมควรนะครับถึงขั้นเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะน็อกลาบาได้อย่างแน่นอน และก่อนที่จะเกิดจังหวะนั้นเนี่ยเชื่อว่าแฟนมวยหลายคนเนี่ยก็น่าจะมองเห็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับนั่นก็คือแข้งของชาโดเนี่ยกำลังทำงานเลยนะครับและลาบาเนี่ยเจอหมัดชาโดไม่ได้เจอหมัดชาโดไปเมื่อไหร่เนี่ยมีอาการตลอดนะครับยิ่งไปเจอแข้งขวาหนักๆของชาโดเข้าไปซ้อนเข้าไป3แข้งติดๆนะครับมีสะอึกอะฮะแล้วก็ดูช็อตๆไปแล้วแล้วก็ชาโดก็เห็นอาการนะครับก็พยายามที่จะเข้าไปปิดเกม แต่ดันเสียดายนะครับเกิดอุบัติเหตุเสียก่อนไม่ว่ากันซึ่งคู่นี้นะครับก็แล้วแต่ทาง ONE Championship ว่าจะให้มีการ rematch ล้างตากันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโดยรวมเนี่ยนะก็ต้องมองนะครับว่าชาโดเนี่ยถึงแม้ว่าจะชกเพียงแค่ 2 ยกหรือว่ายกครึ่งๆเนี่ยชาโดเหนือกว่านะครับลาบาเนี่ยสู้ชาโดไม่ได้อย่างแน่นอน หลังจากนี้นะครับน่าจะไม่สมควร rematch และหรือจะ rematch ก็ได้ก็น่าสนใจแต่อาจจะเสียเวลาชาโดซึ่งตอนนี้นะครับเชื่อว่าชาโดเนี่ยสามารถที่จะเจอนิโคหรือว่าเจอใครก็ได้นะครับใน ranking รุ่นเฟเธอร์เวทและถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าชาโดนิโคเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด เพราะคู่นี้นะครับน่าจะเป็นการหาผู้ท้าชิงไปชิงแชมป์ต่อไป และระหว่างตะวันฉายกับคูยาเต้เนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะแน่นอนเหลือเพียงแค่ประกาศแล้วเท่านั้นนะครับว่าจะลงในศึก ONE Fight Night หรือว่าจะลงในศึก ONE ใหญ่ ซึ่งก็ต้องรอให้ทาง ONE Championship ประกาศนะครับและถ้าเกิดว่าตะวันฉายเจอกับคูยาเต้เนี่ยนิโก้เจอกับชาโดเนี่ยถ้าเกิดชาโดเจอกับนิโก้ก็เหมือนหาผู้ท้าชิง หรือว่าคนที่จะไปชิงแชมป์โลกคนต่อไปรอเจอผู้ชนะระหว่างตะวันฉายกับคูยาเต้อย่างแน่นอน ซึ่งชาโดก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์แล้วนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ ความหนักหน่วงของอาวุธเนี่ยชาโดมีความพร้อมเต็มที่แล้วนะครับในการที่จะขึ้นไปเขย่าโลก หรือเจอกับพวก big name นะครับไม่ว่าจะเป็นนิโก้ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์บอนซึ่งชาโดนะครับก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ของ ONE ว่า ถ้าเกิดว่านะฮะต้องเจอกับซูเปอร์บอนเนี่ยเจ้าตัวก็พร้อมที่จะเจอเพราะมันเป็นวิถีมวยนะครับยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นเคยเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมค่ายแล้วก็ซูเปอร์บอนก็เคยที่จะ train กับชาโดลงนวมกันอยู่ตลอดนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับนักมวยก็มีพัฒนาการ และก็ตัวเองนั้นก็ต้องมีความขวัญมีความทะเยอทะยานแล้วก็ต้องเติบโตยังไงยังไงก็ต้องเจอกันเจอกันก็สามารถชกกันได้ก็ถือว่าเจอกับนิโก้เจอกับซูเปอร์บอนเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยเจอกันได้แน่นอน และก็มีโอกาส 50-50 ไม่ว่าจะเป็นนิโก้หรือซุปเปอร์บอนนะครับ ชาโด้เจอกับใครใน พ.ศ. นี้น่าดูทั้งหมด ความหนักหน่วงของอาวุธ รูปร่างทุกสิ่งทุกอย่างอาวุธนะครับ แข็งแกร่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยชาโด้ได้ครบทุกชุด แถมถ้าเกิดว่าเราศึกษาวิธีการชกของชาโด้อย่างดีๆนะครับ จะดูว่าชาโด้เนี่ยเริ่มมีการเร่งเกมเพิ่มมากขึ้น และเมื่อเข้าสู่ยก2เนี่ยชาโด้ก็จะเริ่มเบียดตามแผนการและก็ตามยกที่ 1 ที่ตัวเองนั้นได้ประเมินว่าคู่ต่อสู้นั้นมีดีมีเสียอะไรยังไง ถือว่าเป็นนักมวยนะครับที่มีแผนการชกและก็มีความฉลาดในเรื่องของการแก้เกม แก้ไขเฉพาะหน้าเฉพาะเกมบนเวทีได้ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาโด้นั้นสามารถทำฝันให้เป็นจริง และขอเป็นกำลังใจจริง ๆ เลยนะครับ อยากจะให้คุณแม่ของชาโด้นั้นหายป่วยจากอาการมะเร็ง น่าจะเป็นอะไรที่เป็นของฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชาโด้ ส่วนคู่ที่น่าสนใจคู่อื่นนะครับ นั่นก็คือคู่ที่ 3 ของรายการระหว่างทางด้านนนทชัย จิตรเมืองนนท์ และอับดุลลา ซึ่งคู่นี้นะครับ การชกจบลงไปเพียงแค่ยกแรกในระยะเวลาเพียงแค่ 25 วินาทีของยกแรกเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่านักมวยทั้งคู่นั้นมายืนแลกกลางเวที ทางด้านนนทชัยนะครับ ได้จังหวะปล่อยอัปเปอร์คัตไปก่อน แต่การ์ดตกนะครับ เจอหมัดฮุกสวนของอับดุลลาเข้าไป โดนไปเต็มๆขนาดนั้นนะครับ ลุกขึ้นยากมากๆ ก็ถือว่าเป็นจังหวะบวกกันนะครับ จะไปว่านนทชัยไม่ได้ เพราะถ้าเกิดว่าใครโดนจังหวะบวกอย่างเนี้ย ใครดีใครอยู่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไร ซึ่งก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับสำหรับนนทชัย ค่อยๆทำฟอร์มกันใหม่ เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้นนทชัยนั้นก้าวขึ้นมาเข้มแข็งมากกว่าเดิมนะครับ และก็ฝึกในเรื่องของวิธีการบล็อกหมัด การป้องกันตัวให้มันดีกว่านี้ ส่วนนะครับ อับดุลลานั้นก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับหมอนี้เนี่ย แม้ว่าจะมีมาดกวนๆนะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยแช่งเลยนะครับสำหรับไฟต์นี้เนี่ย อยากจะให้นนทชัยเนี่ยเอาชนะอับดุลลาให้ได้ แต่ก็ไม่เป็นผล ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าไอ้เจ้ารัสเซียตัวนี้เนี่ยมันมีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรง ขนาดขึ้นมาจากเวท 145 ปอนด์นะครับ สามารถชกนักมวยที่อยู่ในเวท 155 ปอนด์ได้เพียงแค่ในหมัดเดียว ไม่ธรรมดานะครับ สร้างสีสันให้ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับตัวจี๊ดรัสเซียตัวนี้เนี่ย ทั้งเวท 145 และก็เวท 155 เนี่ย ถือเป็นอีกตัวนะครับที่มองข้ามไม่ได้เลยทั้งเวท 145 ปอนด์และ 155 ปอนด์ เจอใครก็สนุกนะครับ หลังจากที่สามารถน็อกนนทชัยไปได้ภายใน 25 วิของยกแรกนะครับ แฟนมวยนะครับก็คอมเมนต์ก็อยากจะให้เจ้าอับดุลลาเนี่ยเจอ 3 คนนี้มากที่สุดนะครับที่ผมได้ไปอ่านมา นั่นก็คือกุหลาบดำนะครับ แล้วก็เจอกับนิโก้นะครับ แล้วก็ล้างตาเจอกับยอด IQ อีกสักครั้ง ไอ้สามตัวเลือกเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มวยหมัดมันต้องเจอกับมวยหมัดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดความคิดเห็นผมเนี่ย ผมอยากจะเห็นไอ้เจ้าอับดุลลาเนี่ยไปเจอกับนิโก้นะครับ ความมั่นใจพอๆกันคู่นี้นะครับ เฟซออฟกันเนี่ยมีมันแน่นอนนะครับ มีบัฟกันยับอย่างแน่นอน และคู่นี้นะครับหนักจริงๆด้วย อีกคนเนี่ยร่างกายแข็งแรง รูปร่างหรือว่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ในเวท 155 ปอนด์ จริงๆเนี่ยก่อนจะไปเจอชาโด้หรือว่าไปเจอใครนะครับ นิโคเนี่ยน่าจะไปเจอกับไอตัวอับดุลลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นคู่ที่โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชนะก็ได้ไปต่อ หรือจะจัดให้นะครับเจอกับชาโด้เอาก็มันเลยนะฮะ หรือจะให้ไปเจอในเวท 145 ปอนด์ ซึ่งเป็นพิกัดเริ่มแรกของไอตัวอับดุลลาเนี่ยไปเจอกับกุหลาบดำเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นมวยถูกคู่ของเวท 145 ปอนด์ วัดกันไปเลยนะครับ หมัดหนักรัสเซียกับหมัดหนักของคนไทยอย่างกุหลาบดำเนี่ยใครดีใครหนักกว่ากันนะฮะ ใครจะได้ไปต่อเนี่ยณเวลานี้เนี่ยมันต้องเจอกันแล้ว และอีกหนึ่งคนนะครับที่เชื่อว่าถ้าเจอกับอับดุลลาเนี่ยน่าจะสูสีคู่คี่และก็มีโอกาสแพ้ชนะ 50-50 พอกัน นั่นก็คือฟิลิเปโลโบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอกันนะครับน่าดูไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็แฟนมวยอยากจะให้เจ้าอับดุลลานั้นเจอใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และไฟต์หน้านั้นเนี่ยอยากจะให้ชาโด้เจอกับใครนะครับ เจอกับนิโคเป็นยังไง เจอกับซุปเปอร์บอนมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ลืมคู่เอกไปเลยนะครับ อาริเซียนะครับสามารถป้องกันแชมป์อะตอมเวท 115 ปอนด์มวยไทยของ ONE Championship ไว้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งโชว์ฟอร์มสุดโหดเมื่อสามารถเอาชนะผู้ท้าชิงจากสวีเดนไปได้เพียงแค่ยกที่ 2 เมื่อกดไป 2 นับนะครับ ป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย พร้อมกับคว้าโบนัสนะครับได้อีก 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า1ล้าน6แสนบาทไปครองได้ ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเอลิเชียเฮเรนโรดริเกซและนะครับในเวท 115 ปอนด์นะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เพชรจีจ้าเท่านั้นแล้วนะครับ ที่น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม สมน้ำสมเนื้อที่สุดสำหรับเอลิเชียเฮเรนโรดริเกซและเชื่อว่าไฟต์หน้าของเอลิเชียนะครับน่าจะเป็นไฟต์ใหญ่ไฟต์เจอกับเพชรจีจ้าอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะปลุกกระแสมวยหญิงของ ONE Championship ให้กลับมาโด่งดัง และก็เป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่ง และศึกแชมป์ชนแชมป์ระหว่างเพชรจีจ้ากับเอลิเชียเฮเลนโรดริเกซถือว่าเป็นไฟต์ที่ FC ONE Championship ทั่วโลกนั้น อยากดูอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะหาซุปเปอร์สตาร์หนึ่งเดียวของ ONE Championship ว่าใครคือซุปเปอร์สตาร์นักกีฬายืนสู้ที่ดีที่สุดของผู้หญิง ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยพบกับคอนเทนต์สไตล์นี้ แตกต่างไม่เหมือนใคร ไม่ลอกเลียนแบบใครสไตล์ aek studio ที่นี่ที่เดียวพบกับคอนเทนต์มวยไทยกับ aek studio ได้ทุกวันขอบคุณครับ